จ้าพี่น้องขึ้นโค้งแล้วขึ้นโค้งแล้ว เมื่อจะไปเบิ่งงานเพิ่นเฮ็ดอัน ครัว โอ้เฮ็ดอีหยังก่อนเฮ็ดขอกน้ำขอกไก่อีหยังเพิ่น ฮ้อนพี่น้องแดด บ่ายแล้วก็แดดออก อีหยังล่ะ แว่นหัก
เอาบ่ลงไว้ตะกอนเฮา
อากาศร้อนๆจังจี้แม่แม่ท่านใดอยากสนับสนุนน้ำโคกก็ได้เด้อ <laughs> ร้อนๆจังซี่ได้น้ำโคกเย็นๆพ่อปอว่าเขาสิชื่นใจว่าซั่น น้ำโคกน้ำเขียวว่าซั่นแล้ว คันที่น้ำขาวก็สิตอนแรกพุ่นแหล้ว <laughs>
ครั้งเดียว อาการปวดไม่หายสนิท กระดูก
น้ำเปล่าก็สิตอนแรกพุ่นแล้ว
คล่องตัว
ช่วงนี้ก็ต้องน้ำโคกน้ำเขียวไปแล้ว
ใครที่ปวดข้อกระดูกเรื้อรังมาสิบยี่สิบปี ปวด
เพราะได้มีแฮง ฮ้อนคัก
ตาแต่น้องอายเรื่องงานโดดเด่นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอาย ตอนมาคืนนี้บ่เห็นพี่ชาย
เดี๋ยวสิเที่ยงแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิได้พากันพักกินข้าวแล้วบัด
แอนหน้ามา ที่จริงน้องก็อยากกลับมายังไม่ทันชินชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากใจก็แทนจะลองถ้าพออยากเห็นก็มาพอ อายมารอ
โอ้ยบ่หักหรอก
ให้รอยกค่ะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง
เสียงคอมันเสีย
เติมคอ
กันโยข้างสลีเด้อ
ตัวนี้ว่าจะพาด
นักกันโยข้างสลีเด้ออะไรมาเจอโยข้างเก่ง
พ่วง
ข้างหลังเขาก็ใส่อีกว่ะ แล้วก็มามาเฮ็ดยาวสิว่ะใส่สังกะสีไป
ตกตะลึงไอ้มีผู้แล้ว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 จะได้แปลวให้พ่อสองแต่เราเขามาเป็นคู่น้องเก่งดูโยข้างเก่งตกตะลึง
แม่เพิ่นว่า มีแม่มีแม่ผู้หนึงมาแสดงความคิดเห็น พ่อปอสนใจอยู่บ่มาเป็นพ่อบ้านให้อยู่บ่บ่ซั่นเฮ็ดงานสร้างก็เป็นขับรถก็เป็นมาให้ขับรถให้ซื่อๆดอก <laughs> สิให้ไปเป็นพ่อบ้านให้ว่าซั่น เป็นพ่อบ้านได้นะไปผู้ใดสิเฮ็ดครัวให้ลูกชายบัดนี้ ต้องถามมานะเด้อแม่เด้อบัดนี้ ลูกชายห่วงพ่อคืออย่างนี้
ทั่วงานก็บอกเป็นน้องทำใจเย็น
ต้องคุยกับลูกชายโดยตรงเด้อบัดนี้เด้อ
สาวสาวคนอื่นเขาบอก
คุณหมอกับห่วงพ่ออยู่แต่บ่ได้คุกคีกันปานใดกับคุณหมอ
จะเศร้าจนตายพอเอ็นน้อยมา
เป็นเงียบๆคือกันแหละ
น้องก็อยากตามตาเดี๋ยวไปทางที่ทางก็ยังแนม
ว่าแม่สนใจสร้างน็อตไหม <laughs> เอาไปเอาว่าสนใจสร้างปอบัดนี้ <laughs>
พออยากเห็นพระว่าพอ อาย
นี่นี่สร้างนี่สร้างเงานี่บ่ทันมีเฟซได้นี่แม่ โสดได้นี่ สนใจอยู่บ่นะเงา แม่อย่าสั่นมือนะเว้าซ้ำนี่อย่าสั่น <laughs> สนว่าสั่นแม่ พิจารณาเด้อนี่เด้อสร้างเงานี่เด้อ ยังโสดอยู่เด้อนี่ หาแม่บ้านแม่เลื่อนคือกันละอันนี้
ผู้หลายผู้แล้วผู้แล้วจะได้แอวให้พ่อสองแต่เราเขามาเป็นผู้น้องเก่งดูอยู่ข้างเก่งดีตกตะลึงน้องมายังไงสัญญาณเจอว่าเห็นอะไร บ่เห็น อาย
ปูเพิ่นก็ไป เลี้ยงควายขึ้นมาแล้วไปกินข้าวเบิดนั่นกะ เที่ยงละ
วอนวัยรุ่นค่ะวอนวัยรุ่นค่ะ
นี่แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มื้อนี้เที่ยงแล้วกับเบิ่งทรงมื้อนี้น่าจะขึ้นโค้งเนาะ
ฮะ
เบิ่งทรงมื้อนี้น่าจะขึ้นโค้งแล้วมื้ออื่นน่าสิได้มุงคิดว่า เนาะ
แล้วอยู่แล้วคง
แม่นโค้งแล้วอยู่เหมือนที่แรกเขาว่าสิแล้วยามเที่ยงบ่แม่นเพราะเพราะว่ามันต้องมาต่อนู่นนั่นนี่มันก็เลยช้าแน่
อื่นหมดละ
แม่นมื้ออื่นได้มุงพอดีมื้อนี้ใส่โค้งแล้ว
ที่โด่งดังที่สุดในช่วงนี้
ต้องมาตัดมาต่อเหล็กต่ออหย่างนั้นพี่น้อง มันเป็นงานแบบว่า สิยากเกินก็บ่ยากเกินสิง่ายก็บ่ง่ายเกินพี่น้องเพราะว่า อันนี้มันสิยากตรงไหนมันยากตรงที่แบบว่า ดินมันบ่เพียงกันแม่จ้ะเหมือนเหมือนอย่างนั้นเนาะดินมันหน่อยแต่ว่าทางหลังนี่ดินมันหลาย มันเป็นมันเป็นพื้นที่แบบ เป็นดินเป็นดินเฉลียงบอกเขาเอิ้น เฉลียงพื้นที่เฉลียง มันก็เลยแบบเฮ็ดยาก ในตรงนี้ยากอหย่างยากตรงที่ว่า ตั้งเสาหันเสาบ่ แล้วก็เหมือนมันจะมันจะมีหน้าหน้ายาวเนี่ยแหละที่ว่าเพิ่น เพิ่นเพิ่นต่อเพิ่นต่อเป็นจังซี่ไว้อะนะจ้ะบัดทีนี้ก็ได้มาม้างออกเบิดเพราะว่า ย้อนว่าดินมันบ่ซ้ำกันแล้วก็ แล้วก็เขาเอิ้นหยังมันแบบ ที่เว้าไปในในคลิปแรกอาจจะว่า ว่ามันเฮ็ดมันเฮ็ดเพียงๆกัน น้ำเวลาฝนตกมาน้ำมันจะบ่ไหลลงข้างล่างนะมันจะไหลกลับ ก็เลยได้แก้ไขก็เลยได้เอาออกเบิดมาตัดต่อใหม่เฮ็ดใหม่ รูปแบบใหม่ทรงใหม่ ก็ทรงทรงคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าอาจจะแบบบีบเข้าอีก แต่ว่าสิยากปานใดก็บ่พ้นฝีมือช่างเนาะ แนวช่างเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็สิมีวิธีของเพิ่นเฮ็ดออกมา แต่ว่าสิเป็นเห็นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะแต่เนาะมันสิเป็นรูปแบบใดทรงใดก็ต้องรอติดตามตอนที่มันเสร็จ เพราะว่าแคทก็บ่ได้เบิ่งแบบก็เลยบ่รู้ว่าแบบใดอิหยังจั่งใดก็เลยได้ถามพ่อปอเอาว่าสิไปทรงใดแบบใด เบิ่งย่าเพิ่นก็บักม่วงบักม่วงหลายหลายย่าก็กวนไว้
อร่อยแซ่บนัว โซเดียมรัวๆต้องมาลีโคโค่น้ำมะพร้าวธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์มีโพแทสเซียม
ปูกินหยัง
น้ำมะพร้าวจากมาลีที่มีเพียงสองเพียงเลือก
ตำเมียงพี่น้อง
ฟินแบบใส่ใจตัวเองมาลีโคโค่คู่หูสายกินโคเกตโททอลสูตรใหม่เทคโนโลยีที่ดีที่สุดของเราช่วยปกป้องคุณจากแปดปัญหาสุขภาพช่องปาก
พ่อปอไปตำเมียงมา เมียงข่าตะไคร้ ปลาแดกมะขาม กินกับอันเอียงเกาะ
Disconnected.
หมากเอียงก็นะ บักเดียบักเดีย บักเดือบักเดือก็ใบบักย่อมอ่อนพี่น้อง
Connected.
เอาสละจ้ะพี่น้องจะใส่คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยววันนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สร้างเพื่อที่ได้พักกันกินข้าวได้วันนี้เที่ยงเลย ดีจ้า เที่ยงคืน <laughs> เที่ยงคืน